ก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q and A ที่ทุกคนได้ถามมา มีแบบนอยบ้างอะไรอะค่ะแบบรู้สึกไม่ดี ทำไมถึงมาแข่ง Hell's Kitchen แล้วมาได้ยังไง รีวิวสองคนใน Hell's Kitchen นะ มีร้านไหมอยากกินฝีมือ สวัสดีค่ะทุกคนลูกจันเองนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q and A ที่ทุกคนได้ถามมา อย่างแรกแบบดีใจมากที่วันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันนอกจากในครัวนรกแล้วอะก็เข้าที่คำถามแรกเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มีหลายคนถามเรื่องแบบอายุส่วนสูงวันเกิดอะไรแบบนี้เป็นข้อมูลแบบทั่วไปนะคะลูกจันจะรวบให้เป็นหนึ่งคำตอบเลยละกัน ลูกจันอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะตอนนี้แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง อาจจะโต เราอาจจะโตขึ้นมาครึ่งเซน วันเกิดนะคะ เกิดวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันหนึ่ง นั่นแหละ เราเป็นเด็ก สองพันหนึ่ง นะนะคะกรุ๊ปเลือดนี่ค่อนข้างไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะกรุ๊ป B ต่อไป มีคนหลายคนถามมาเรื่องประวัติ มีคนเคยเห็น Junior MasterChef ช่องบูมแมลงแบบรายการหม้อข้าวหม้อแกงอะไรต่างๆ ทุกคำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เอาจริงๆก็ย้อนกลับไปเลยก็คือเมื่อแบบสิบเอ็ดปีที่แล้วอะตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดขวบก็คือแข่ง Junior MasterChef Thailand ช่อง สาม ก็หลังจากนั้นน่ะเราก็ทำรายการอาหารเป็นพิธีกรนะคะ รายการหม้อข้าวหม้อแกงทางช่องไทย พี บี เอส น่าจะ เจ็ดแปด ปีค่ะที่ทำรายการนี้ ต่อไปก็มี Boomerang Thailand Channel อันนี้ก็ทำเหมือนกันเป็นรายการชื่อ Tiny Recipe อาหารจานจิ๋วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่เราเด็กๆมากอะแล้วก็ยังจำเราได้ค่ะรู้สึกแบบ ปลื้มอะคำถามที่สามนะคะเป็นคำถามที่ค่อนข้างเยอะเลยก็คือแบบแรงบันดาลใจในการเป็นเชฟรู้ได้ยังไงว่าชอบทำอาหารมันเริ่มจากว่าทางที่บ้านนะคะคุณแม่เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วอะคือเป็นคล้ายๆแบบเป็น hobby ความชอบตั้งแต่เด็กค่ะตอนที่เราแข่ง Junior MasterChef มันเป็นการแข่งขันครั้งแรกในชีวิตแบบในด้านอาหารนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ได้ดีแล้วเราก็ enjoy ในการที่จะทำมันนะคะในชีวิตเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการวางแผนเลยว่าแบบเราจะต้องมาเป็นเชฟเหมือนโอกาสมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เราได้มีโอกาสทำงานต่อไปในด้านนี้ค่ะแรงบันดาลใจในการเป็นเชฟก็คงมาจากความชอบทำอาหารของเราค่ะโอเคคำถามที่สี่นะคะทำไมถึงมาแข่ง Hell's Kitchen แล้วมาได้ยังไงอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งนะคะก็เริ่มง่ายๆเลยอะก็คือเราส่งใบสมัครคือมันไม่ได้อยู่ในแผนการเราเลยว่าเราจะมาแข่งเอาง่ายๆตอนนั้นคือเราเพิ่งกลับไทยได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะก็คือก่อนหน้านั้นลูกจันเรียนจบที่ฝรั่งเศสแล้วก็ทำงานที่นั่นแล้วก็ตัดสินใจกลับมาไทยเพราะว่าได้งานใหม่ที่ไทยแล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ได้ไม่นานเสร็จแล้วก็รายการ Hell's Kitchen ก็โทรมาเราผ่านรอบแรกแล้วเราไปรอบสัมภาษณ์ทีนี้เราก็สัมภาษณ์ไปปกติแล้วก็อีกไม่กี่วันนะเราก็ได้รับคำตอบว่าแบบเราผ่านแบบเราได้เข้าไป Hell's Kitchen แล้วนะซึ่งตอนนั้นคือมันแบบ ช็อกอะ <laughs> เอาจริงๆมันแบบมันมันไม่ได้ plan เลยว่าเราจะแข่งอะค่ะแล้วก็สำหรับเราทำไมถึงแข่งมันแบบโอกาสที่ถูกยื่นมาแล้วว่าเราจะได้ไป ดังนั้นพอมันมาถึงหน้าเราแล้วเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธมันได้เนาะเพราะมันเป็นรายการที่แบบมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยเราก็ดูมาตั้งแต่มีกอร์ดอนแรมซี่เราก็รู้สึกว่า คือใจหนึ่งมันก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างเนี่ยค่ะเรารู้ว่าคอนเซ็ปต์รายการมันแรงแต่ใจหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เราก็ลองไปเลยละกัน คือเราเป็นคนที่แบบ ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้อะว่ามันจะเป็นยังไงเราคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ได้พัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็ เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคำถามต่อไปที่ ห้า รีวิว สอง คนใน Hell's Kitchen นะคะ แล้วก็สนิทกับใครมากที่สุด จะรีวิว สอง คนที่เราสนิทละกัน คุณพี่เฟนนะคะกับคุณพี่ใบตองเดี๋ยวจะขึ้นภาพ เราดีใจมากที่ได้เจอพี่ๆทั้งสองคนในรายการนี้ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ที่นี่เราจะเจอกันที่ไหนใช่ไหมเป็นแบบเป็นสองคนที่แบบถึงรายการจบอะไรเงี้ยเรายังทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน เออลืมลืมว่าต้องรีวิวด้วย <laughs> พี่เฟนนะคะ คุณเฟนดีก็แบบเป็น พี่ที่ตลกอะคือเขาจะตลกหน้านิ่งเหมือนแบบช็อตๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพี่ที่แบบชิลนะ supportive มากเป็นรู้สึกว่าแบบเขาจริงใจอะไรเงี้ยเออแล้วพี่เฟนเขาก็แบบเป็นลาวบิวตี้ด้วย พี่ใบตองคือแบบพี่สาวสุดสวยอะเขาคือที่จิตใจดีจริงๆทั้งข้างนอกและข้างใน รู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วมันสบายใจอะค่ะมันเหมือนไม่ว่าเราจะเครียดหรือว่าแบบมีเรื่องอะไรหนักใจแต่เมื่อมาคุยกับเขาเขาเป็นคนที่ positive มากคำถามต่อไปคำถามที่ หก ชอบกินอะไรอาหารประเภทไหนนะคะเดี๋ยวลูกจันเป็นคนกินง่ายมากอะคือ คือกินได้หมดอะไม่ค่อยเลือกอะค่ะแล้วก็ถ้าชอบมากที่สุดก็คงต้องเป็นอาหารไทยนะเพราะว่าเราแบบอาหารบ้านเกิดอะเนาะโตมาก็กินอาหารไทยก็รู้สึกมันเป็นอาหารที่รสชาติครบรสอะแล้วก็เป็นคนชอบกินเผ็ดอะแบบไม่ว่าจะกินอาหารอะไรเราจะชอบให้มันเผ็ดนิดนึงมันรู้สึกมันอรรถรส มันมันแซ่บอะค่ะคำถามต่อไปนะคะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนฝรั่งเศสของเราเนาะมีหลายคำถามคืออยู่ฝรั่งเศสกี่ปี studying abroad versus studying in Thailand how was your experience studying in Europe and do you recommend studying there งั้นเดี๋ยวเราจะตอบเป็นภาษาอังกฤษละกัน เอออยู่ฝรั่งเศสกี่ปีก่อน ทั้งหมดเราอยู่ประมาณ สี่ ปีเต็มๆอะเข้าปีที่ ห้า แล้วเราก็กลับมาก่อนนะคะ I studied in France. I was in Lyon for like three years. I was studying in Institut Paul Bocuse, which is a culinary school. And then I did like a year in Paris where I worked. I would say that the experience is like, it's very nice. You really learn a lot, both in terms of like the culinary side, but also about life and about yourself. And also, I think the most I learned about studying abroad was the fact of like living alone, doing everything on my own, finding jobs, getting an apartment, like figuring out my rent, my like electricity bills and stuff, and also like getting new friends. Another thing about studying in Europe is that you get to travel, I would say. It's just so accessible, um, jumping from city to city or like from country to country.
I I was able to travel quite a bit just by like hopping on a train, and I think all the city has its charm. So it's not just about learning, you know, it's about living life. And I think that you're able to see different cultures and like different cities and sceneries. โอเคคำถามที่ แปด นะคะ รับมือยังไงกับคำถามเชิงลบในโซเชียลอันนี้เป็นคำถามที่แบบยากนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรารับมือกับมันได้ดีขนาดไหนตอนนี้ ก็คือยอมรับเลยว่าคำถามเชิงลบมันแบบเป็นอะไรที่ใหม่กับเราอะเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันในชีวิต แล้วก็ช่วงแรกๆมันก็มีมีแบบนอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบรู้สึกไม่ดี แต่ว่าพอไปเรื่อยๆ เราคิดว่าเราโฟกัสในสิ่งที่ดีในชีวิตเรามากกว่า เราพยายามที่จะไม่อ่านอะไรเลยที่เป็นเชิงลบ เราไม่อยากที่จะเอามันเข้ามาใส่ในตัวเราในสมองเรา ก็โฟกัสในสิ่งดีๆที่ยังมีอยู่ในชีวิตมั้งคะทั้งคอมเมนต์เชิงบวกหรือว่าคนที่มาให้กำลังใจเรา แล้วก็พยายามแยกแยะด้วยอะว่าคนที่เขามาว่าเราเขาเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆอะเหมือนเขาเห็นเราแค่ในมุมมองหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบหาอะไรทำอะให้มันยุ่งอะไรแบบซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เรายุ่งอยู่แล้วกับงานเกี่ยวกับอะไรทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เราไม่โฟกัสในเรื่องลบๆมากจนเกินไปค่ะคำถามที่เก้าค่ะ มันเริ่มจะหิวนะ โอเค ประสบการณ์ทำงานกับคนหลายรูปแบบใน Hell's Kitchen เป็นยังไง เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับเราการที่ได้ทำงานกับคนหลายรูปแบบ เพราะว่าเราได้รู้ว่าแบบในการทำงานในชีวิตจริง ๆ ในสังคมเราจะต้องเจอกับคนแบบไหนบ้าง แน่นอนว่าทุกคนแบบมีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกัน background อะไรที่ไม่เหมือนกันในการทำงานจันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดี เพราะเราอายุน้อยด้วยอะค่ะ เราไม่ได้เห็นโลกมามากเท่ากับคนอื่น มันทำให้เราต้องปรับตัว แล้วก็ทำให้เรากลับมามองดูตัวเองด้วยมั้งว่าการทำงานของเรามันเป็นยังไงค่ะคำถามสุดท้าย อันนี้เป็นคำถามที่แบบมีคนถามมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งในใน Facebook แล้วก็แบบในโพลคำถามนี้ก็คือ มีร้านไหมอยากกินฝีมือ ก่อนก่อนหน้านี้ไม่ได้มีร้านอะไรนะคะ ก็คือแบบทำงานเป็นลูกจ้างเขามาตลอดเลยแต่ว่าทุกคน oh my god เดี๋ยวเราจะเปิดเป็น pop up chef table นะคะมันก็จะเป็น chef table นั่งได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง คนต่อรอบนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ลูกจันคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองเลย แล้วก็จะได้มาทาน แล้วก็มาเจอกันมาคุยกัน ถ้ามีใครมีคำถามอยากเม้ามอยมากกว่านี้ก็เชิญมาได้เลยนะคะ จะจัดอยู่แถวฝั่งธนนะคะทางซอยอิสรภาพ สามสิบเก้า อยู่แถบจรัญนะคะ ถ้าใครเป็นเด็กฝั่งธนก็เชิญมาได้เลย มีเมนูบางอันจากรายการ มีเมนูบางอันคือเมนูที่เราเคยทำมาเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้เปิดอะไรให้คนข้างนอกได้มากินจริงๆอะก็ตื่นเต้นมากๆ เราจะมีรายละเอียดให้ได้จับจองกันมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมาเจอกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับ Pop Up Table ของลูกจันทร์ว่ามันจะอร่อยไหม จะเด็ดไหมนี่เราก็ตอบไปแล้วนะคะ Q and A สิบคำถาม เป็นยังไงคะทุกคนตอบโอเคไหม ทุกคนได้คำตอบที่ต้องการหรือเปล่า ก็ใดๆก็คือขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ติดตามลูกจันทร์มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึงตอนสุดท้ายอ่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ดีมาให้เราตลอด ให้ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะจันก็น่าจะ มี Chef's Table ให้ติดตาม มีแบบ Facebook Instagram YouTube นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ YouTube อยากให้ทำอะไรบอกมาได้เลยนี้เราจะแบบอยากให้กิน อยากให้รีวิว อยากให้แบบ เอออยากทำอะไรก็บอกมานะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อน Love you love love you นะ อ้วกอ่ะ Bye.